หนอนมากินใบอ่อนแบบนี้ดูแลยังไงได้บ้างคนอันนี้เป็นต้นโกโก้ที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ
ทุก
จะเห็นได้เลยว่าช่วงนี้ใบแหว่งไปหลายต้นมากๆเลยค่ะ
คะ
เป็นเพราะเจ้าหนอนตัวร้ายตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็แมลงต่างๆนะคะเนื่องจากต้นโกโก้อันนี้เรายังเพาะไว้ได้ไม่นานนะคะ
คะ
ยังไม่เคยฉีดน้ำส้มควันไม้หรือว่าสารป้องกันแมลงต่างๆเลยแต่เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกหนักแมลงระบาดเยอะนะคะพอมาดูอีกทีก็เห็นมีหนอนมากินใบแบบนี้เลยค่ะ
แต่ คะ
มาดูวิธีป้องกันและแก้ปัญหาของสวนเรากันค่ะขั้นตอนแรกเลยถ้าเจอเป็นหนอนเป็นตัวๆแบบนี้นะให้เขี่ยเขาออกก่อนเลยค่ะเราก็จะคีบหนอนออกแบบนี้เลยมีแค่ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ
เท่าที่เห็น จากนั้นจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้อันนี้เลย จะใช้เป็นไม้รวมหรือว่าไม้สะเดาล้วนก็ได้นะคะวันนี้เราเลือกใช้เป็นกระบอกฉีดขนาดสองลิตรอัตราส่วนการใช้น้ำส้มควันไม้เราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ไปเลยสองฝานะคะหรือก็คือห้าซีซีต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรเราใช้น้ำเปล่าสองลิตรก็ใช้ไปเลยสิบซีซีนะคะ
ค่ะ ค่ะ คะ ลิตร
ใช้แค่นี้พอจากนั้นก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ
ค่ะ
ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งหน้าใบหลังใบเลยนะคะ ต้นไม้ต้นเล็กหรือว่าเพิ่งแตกใบใหม่หรือว่าเพิ่งจะเพาะได้แบบนี้ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะ ถ้าเล็กกว่านี้เราก็ลดปริมาณลงเหลือสักสามซีซีก็ได้ค่ะฉีดพ่นได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก ถ้าช่วงที่แมลงระบาดนะคะ ฉีดพ่นทุก สามถึงสี่ วันได้เลย ถ้าแมลงลดลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นฉีดพ่นทุกเจ็ดวันได้เลยค่ะแค่นี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องแมลงระบาดแล้วค่ะ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีเลย ใช้แค่น้ำส้มควันไม้เท่านั้นเองน้ำส้มควันไม้มณีฟาร์มของเราอยู่ในตะกร้ามุมล่างซ้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ